สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Amazing บุรีรัมย์ครับ กับผมกุรุชีวาเสหานุกูลครับ รายการ Amazing บุรีรัมย์ครับ เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปรู้จักสถานที่กินชมช็อปเที่ยว ดูศิลปะวัฒนธรรมของคนบุรีรัมย์นะฮะว่าจะมีความ Amazing ยังไงกันบ้าง แล้วก็อีกหนึ่งความ Amazing ที่ผมอยากจะมานำเสนอคุณผู้ฟัง เอ้ย มานำเสนอคุณผู้ชมนะฮะ นี่เลยครับหนึ่งร้านเก่าแก่ระดับตำนานกับความอร่อยที่เป็นเส้น เออพูดถึงเส้นก็มีอยู่เส้นเดียวนะฮะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะฮะกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ หาก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยอร่อยทานสักร้านหนึ่งเนี่ยผมแนะนำเลยฮะกับร้านนี้เลยนะครับ เรียกว่าสุดยอดมาก ถ้าคุณไม่รู้จักอย่าง ร้านนี้ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ นึกถึงโรงหนังเก่านึกต้องนึกถึงที่นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวเนื้อโรงหนังเก่านั่นเองนะครับความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่นี่จะเป็นยังไงอร่อยแบบไหนทำไมคนที่นี่เขาถึงติดใจไม่เฉพาะคนบุรีรัมย์นะฮะ คนที่อื่นก็เองก็ด้วยนะฮะถ้าอยากรู้แล้วก็ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันได้กับ Amazing บุรีรัมย์นะครับ เข้าสู่เบรกที่สองของรายการ Amazing บุรีรัมย์ครับแล้วก็ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ร้านร้านนี้ละเรียบร้อยกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เฮ้ย ระดับตำนานก็ว่าได้อ่ะเก่าแก่ที่สุดในบุรีรัมย์นะฮะเปิดมานานแล้วด้วยแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านครับ เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวหน่อยพี่
พี่ณัฐพรสิริพันธ์พิริยะค่ะ
พี่สุรางค์ถามนิดนึงว่า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่นี่ชื่อก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไร
ก๋วยเตี๋ยวก็เรียกก๋วยเตี๋ยวเนื้อโรงหนังเก่า
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโรงหนังเก่า
แต่ก่อนมันมีโรงหนังเก่าตรงนี้
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเนื้อโรงหนังเก่าเปิดมาแล้วกี่ปีพี่
แต่พ่อพี่ขายก็ยี่สิบปีละ
เฉพาะพี่ขายยี่สิบปีละ
แต่เออจ้ะจ้ะยี่สิบปีแล้วก็รุ่นพ่อรุ่นแม่ขายมา
อ่า อ๋อคือตั้งแต่รุ่นรุ่นพ่อแม่มาเลยจนถึงมารุ่นพี่
อืม ค่ะ ค่ะ
รุ่นพี่เป็นรุ่นรุ่นที่เท่าไหร่
รุ่นที่สองมั้งรุ่นสองอะเนาะรุ่นที่สองค่ะ
รุ่นที่ รุ่นที่สอง รุ่นที่สองนะฮะ โรงหนังเก่าเมื่อก่อนเปิดอยู่นี่
ค่ะ
พี่พี่พี่โตมากับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็โรงหนังเก่า ก็แสดงว่าคนบุรีรัมย์นี่ก็รู้จักโอ้โหเวลาเขามาดูหนังเสร็จเขาก็มานั่งกินตรงนี้
จ้ะ ใช่ใช่
อยู่ประจำประจำ
ค่ะ
บรรยากาศเมื่อก่อนเป็นไงพี่
แต่ก่อนขายดีดีมากเพราะว่าไม่ค่อยมีร้านค้านะคะอืมตอนนี้ก็ก็เศรษฐกิจมีร้านค้าเพิ่มขึ้นก็เบาหน่อยนึงค่ะแต่ก็ยังมีลูกค้าประจำอยู่
เออ อืม ครับ อ่า อ่าอ๋อถ้าเปรียบเทียบเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้
มันก็คล้ายๆกันแหละจ้ะเศรษฐกิจกับเงินจำนวนเงินก็คล้ายๆกันแต่ก่อนได้เงินขนาดนี้ต่อต่อมาได้ก็เรากำไรก็เหมือนเก่า <laughs> พอๆก็อยู่ได้อยู่ได้
อืม อืม ก็พอๆก็ก็อยู่ได้ ก็อยู่ได้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เนี่ยความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยมีอะไรบ้างพี่
จ้ะ ยังไงดีอะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีเนื้อตุ๋นเนื้อ
เนื้อสดเออเนื้อเนื้อเนื้อสดเรียกเนื้อสดเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นอ๋อเนื้อสดเนื้อตุ๋น
จ้ะเนื้อสดก็นุ่มหน่อยนึงเนื้อตุ๋นก็
อ่า
แต่จะกินกินเขาเรียกกินอะไรนะกินสมุนไพรอ่ะพวกสมุนไพรพวกเออเราจะใช้เป็นพวก
กลิ่นเครื่องเทศ อ๋อกลิ่นอ๋ออ๋อ สมุนไพรเลยเหรอพี่
อืมเป็นพวกตะไคร้ข่าอะไรจะใช้แบบแบบบ้านนอกบ้านนอกหน่อยอย่างนี้นะจ้าจ้ะ
อ๋อ หอมหอมเลยได้สมุนไพรด้วย
จ้า
แล้วอีกอย่างหนึงก็คือเป็น เนื้อเปื่อย
อืม
เหมือนกันไหมเนื้อเปื่อยกับเนื้อตุ๋น
เหมือนกันเลยค่ะแต่บ้านเราเรียกเนื้อเปื่อยแต่
เหมือนกันอ๋ออ๋ออ๋อแล้วแล้วแต่จะเรียก
จ้าแล้วแต่จะเรียก
ความพิเศษของเนื้อไปละเขาบอกว่าน้ำซุปที่นี่ไม่ธรรมดา
<laughs>
ต้มกันแบบว่าเคี่ยวกันทั้งคืนเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเออ
อ๋อเหรอไม่ใช่ใช่ไหม ความความพิเศษของน้ำซุปที่นี่เป็นไงพี่ รสชาติ
ต้องถามคนกินสัมภาษณ์คนกินไหม
ถามคนกินไหมเดี๋ยวได้สัมภาษณ์แน่นอนฮะ
<laughs>
ที่รู้ๆคือลูกค้าเยอะมาก
ก็อืม
เขามาช่วงประมาณเปิดร้าน ช่วงไหนพี่
ตอนเช้า ตอนเช้าหน่อยนึงแล้วก็จะช่วงเที่ยงอ่าช่วงเที่ยง
อ่าเปิดร้านกี่โมงพี่
เจ็ดเจ็ดเอเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งก็ได้ทานแล้วจ้ะ
เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งก็เริ่มละ
จ้ะ
ปิดร้าน
บ่ายสามครึ่งบ่ายสามโมงครึ่ง
เฮ้ยบ่ายสามก็ปิดแล้วเหรอ
จ้ะ
ขายดีจนแบบต้องปิดต้องปิดต้องปิดร้านแต่บ่ายสามเลยนะ
<chuckles> ไม่ขนาดนั้นหรอก อืม
คือบางคนถ้าเกิดว่ามามาหลังบ่ายสามเนี่ยอะอดแน่นอน อดกินแน่นอน เพราะปิดร้านแล้วเก็บร้านแล้วเรียบร้อย
จ้ะ ใช่
เคยคิดจะขยับขยายไหม
อืมไม่หรอกมั้ง
อยู่ตัวละ
ก็อยู่แต่ <laughs> เพราะลูกๆเขาก็ทำงานอาจจะไม่มีคนเอาต่อ
อยู่ตัวละ อ๋อ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
อืม สูตรเนี้ยผมว่ามีคนสานต่อแน่นอน
อืม จ้ะ
แล้วการตอบรับของลูกค้าเขาว่าเป็นไงบ้างพี่
ยังไงดีล่ะ
การตอบรับ
จ้ะ
เขาเคยมาแบบมาไกลๆอย่างเงี้ย
มามีมีเขาก็บอกมาไกลมาไกลอยู่บางทีจ้ะ
เออเออเออ มาไกลประมาณไหนไกลไกลสุดไกลสุดที่พี่เคยเคยได้ยินมา
ก็หลายที่อยู่อุบลมั่งอะไรมั่งเขาก็มากันเขาก็บอกว่าเขาก็กินปากต่อปาก
อ่า อ๋อ
คงพวกเพื่อนเพื่อนอะไรเข้าไปเขาก็บอกเขาไปร้านนี้นะร้านนี้นะอะไรเงี้ย
คือ เออเออ เออ เวลามีบอลนะอะอยากรู้
วันนี้บอลจะขายดีนิดหน่อยจะเพิ่มขึ้นเพราะคนเยอะขึ้น
เออ เออ ปริมาณเพิ่มขึ้นไหมพี่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เพิ่มขึ้นเยอะด้วย
ไม่เยอะมาก
เยอะเยอะไม่ไม่เยอะไม่เยอะมากหรอกพี่พี่เพิ่มไปเยอะ
เออเยอะเอาไปเยอะก็เยอะ <laughs>
แต่เห็นบอกว่าคนต่างจังหวัดเองเขาก็มากินที่นี่เหมือนกัน
จ้ะ
ยังรู้กันมาปากต่อปากด้วย
จ้ะ
ทุกวันนี้ก็เรียกว่าขายดีมากเหมือนกันก็ไม่ได้ต่างจากอดีตมากเท่าไหร่
จ้ะ
แล้วทุกวันนี้มีคนมาช่วยกี่คนนะ เยอะไหมพี่
สี่คน
สี่คน หลักๆแล้วขายก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเดียว
จ้ะจ้ะแต่มีหมูเสริมด้วย
อ๋อมีหมูเสริมด้วย
แต่บางคนไม่ทานเนื้อเนาะก็เอาหมูมาเสริมมั่ง
อ๋อ แต่เมื่อก่อนนี้คือขายเฉพาะเนื้ออย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่
เนื้ออย่างเดียวจ้ะเนื้ออย่างเดียว
อ๋อขายเฉพาะเนื้ออย่างเดียวแต่หลังๆมาก็มีการปรับเปลี่ยนบ้างนิดหน่อย
จ้ะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแล้วก็เอามาเสริมหน่อยนึงคนไหนไม่ทานเนื้อ
นะฮะ อืม อืมนอกจากเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วเนี่ยพี่ในร้านมีอะไรอีกเนี่ย
มีข้าวแกงพวกกาแฟอะกาแฟโบราณกาแฟโบราณก็อร่อยอืม
อ๋อกาแฟโบราณนี่ก็ก็อยู่มา
จ้ะ
พอๆกับ
จ้ะอยู่พอๆกันจ้ะ
ที่นี่เหมือนกัน ก็ใครที่สนใจนะฮะอยากมาลองชิมดูนะครับว่าความอร่อยจะขนาดไหนนะครับของก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะ
ค่ะ
ก็มาแวะมาดูที่นี่ได้นอกจากร้านละ การตกแต่งร้านไม่ต้องบอกนะฮะว่าเก่าแก่ขนาดไหนนะครับเพราะว่าบางเฟอร์นิเจอร์บางอย่างเนี่ยอยู่มานานมากเหมือนกันนะครับ
ใช่ ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้เออ
ดูเก้าอี้ได้ดูเก้าอี้ได้เก้าอี้โบราณ
อืมอืม
อยู่มาตั้งแต่สมัยที่เห็นเลยปะ
จากที่มาถึงก็เห็นแล้วแหละ
เก้าอี้ตัวยาวนี่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ตัวยาวไม่ใช่แต่เป็นพวกเก้าอี้อย่างเก้าอี้อืม
เฉพาะเก้าอี้อ๋อเฉพาะเก้าอี้แล้วโต๊ะหายไปไหนพี่
ก็เขาคุมไว้ไง
อ๋อ
อืมเขาคุมไว้
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นโต๊ะโบราณเหมือนกัน
อืม
อ๋อ แล้วพี่ไปเตรียมของกว่าจะได้เตรียมมานานไหม พวกเครื่องพวกต่างๆเนี่ยต้องไปออกไปไปตลาดเองจับจ่ายเองหรือว่า
ไม่ต้องเดี๋ยวนี้มีคนมาส่งละ
เหมือนกันมีคนมาส่งเหมือนกัน
จ้ะมีคนมาส่งจ้ะ
แล้วสูตรเนี่ยบอก อยากสูตรขอ
<laughs> ไม่บอก <laughs>
ผมไปที่ไหนผมขอสูตรเขาแต่เขาไม่เคยให้ผมเลย
เออเดี๋ยวต้องมานอนด้วยมานอนไม่ใช่มานอน <laughs> มานอนที่บ้านมานอนที่บ้านอ๋อ
นี่แบบ ต้องมานอนด้วย ตายแล้ว อ๋อโหตกใจตกใจ บอกมานอนด้วยแล้วผมนี่ใจแป้วเลยเมื่อกี้
อืมอืม อืม
กว่าจะเตรียมของได้กว่าจะเปิดร้านพี่เปิดพี่ไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ไปจ่ายตลาดเองแหละอ่ะ
อืม
กว่าจะมาต้มน้ำซุปกว่าจะนั่นนี่ตื่นได้กี่ทุ่มกี่โมงกี่ยามพี่
ไม่ไม่ไม่ตื่นเช้าหรอกไม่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 ได้ขนาดนั้นหรอกจ้ะจ้ะง่ายๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่ไม่ต้องยากมาก
อ่า ไม่ได้ยากเหมือนก๋วยเตี๋ยวตัวอื่นคือต้องไม่ต้องไม่ต้องมานั่งเตรียมน้ำซุปตั้งแต่แบบ
จ้ะ จ้ะไม่ต้อง
ตีสองตีสามนี่พี่น้อง
ไม่ต้อง
เรามาถึงปุ๊บเราก็ต้มพร้อมปล่อยได้ทั้งวัน
อืมเราจะมีน้ำเราจะมีน้ำแกงต่างหากมาเงี้ย
น้ำซุปนี่เติมได้ทั้งวัน
เอามีน้ำแกงมาใส่เพิ่มต่างหาก
อ๋อ คือน้ำที่เราเติมตลอดตลอดเป็นเป็นน้ำเปล่าหรือเป็นน้ำซุป
น้ำน้ำน้ำแกงจ้ะน้ำแกง
น้ำแกงใช่ไหม
น้ำแกงที่ต้มมาจากบ้าน
เพราะว่าที่ที่เราที่เห็นที่ถ้าเราไปที่อื่นนะเวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อื่นเขาจะเป็นเติมน้ำเปล่าซึ่งรสชาติมันจะแบบ
อืม อืม
มันจะมันจะเจือเจือจางลงใช่ไหมฮะแต่นี่คือรสชาติเข้มข้นตลอด
ใช่ จ้ะไปเจอเป็นน้ำแกงน้ำแกงที่ต้มมาจากบ้าน
อ๋อ อันนี้ก็ต้มจากบ้านพี่พี่นอนที่นี่ไหม
ไม่ค่ะนี่บ้าน
อันนี้คือเป็นร้าน
ร้านกาแฟ
อ๋อเป็นร้านกาแฟพักที่นี่ ผมพยายามจะมองดูนะครับว่ามีชั้นสองไหมแต่มองขึ้นไปแล้วมัน ไม่มีชั้นสอง
ไม่มีมีแค่นี้ชั้นเดียวนี่แหละ
นึกว่านอนดาดฟ้า
อืมมีชั้นสองนอนอยู่ชั้นข้างบน
อ๋อข้างบนใช่ไหมก็จะมีส่วนหนึ่งเนาะพักอยู่นี่ด้วยอีกส่วนของแต่ว่าของพี่เองเนี่ยคือไปพักที่บ้านที่บ้าน เวลามีงานเทศกาลต่างๆนี่หยุดไหมพี่
เทศกาลถ้าจะหยุดก็สงกรานต์
สงกรานต์อย่างเดียวคือนอกจากว่าหยุดใหญ่หยุดใหญ่ๆเงี้ยหยุดใช่ไหมฮะ
จ้ะ อืมอืม
มีวันปิดวันปิดวันเปิด วันปิดวันพักผ่อน
ไม่หรอกมันไม่มีแบบอาจจะวันไหนเหนื่อยก็พักไม่มีกำหนดตายตัวว่าหยุดวันนั้นวันนี้
อ๋ออ๋อเพราะว่าบางทีลูกค้ามานะฮะ นึกว่าจะแบบต้องโทรมาถามมีไหม หยุดไหมพี่วันนี้
ไม่ไม่มีค่ะอาจจะเขียนป้ายไว้ข้างหน้าว่าหยุดหนึ่งวันอะไรเงี้ย
ไม่มี อ๋อแต่ว่าต้องบอกล่วงหน้า
อืม
ถ้าเหนื่อยอย่างเงี้ย ก็พัก
จ้ะ
แล้วถ้าเกิดว่าพี่ไม่สบายใครมาแทน
ถ้าพี่ไม่มาก็หยุดเลยอ่ะ
เอ้าจริงเหรอ
อืม
อ๋อมีเป็นคนปรุงน้ำซุปผมว่ามีคน
อืมจ้ะจ้ะ
สูตรรู้คนเดียวไม่บอกคนอื่นด้วย
<laughs>
ขอขอทีนึงบอกสูตรได้ไหมสูตรได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> บอกไม่ได้จริงๆนะนี่ ลูกค้าส่วนมากที่มานั่งทานนี่พี่ มีมีแบบไหนบ้าง มีวัยไหนบ้างที่มามาทาน
ก็หลายวัยอ่ะก็มีเด็กมีผู้ใหญ่อย่างเงี้ยจ้ะก็มีจากคนทำงาน
เออ คนทำงาน คนทำงาน
จ้ะ
ละแวกนี้ก็ก็ก็เยอะด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้าเรามองดีๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณสักจะสิบเอ็ดโมงละลูกค้าใกล้จะเข้าร้านละ ที่เที่ยงนี่แน่นไหมพี่
ก็เต็มร้านทุกวันเลย
เต็มร้านทุกวัน
จ้ะพอได้
ก็แล้วแต่ว่าแล้วแล้วแต่ว่าจะหาที่นั่งได้ไหม
อืม
มีประมาณแบบล้นร้านไหมล้นร้านจนทำไม่ทันอย่างเงี้ย
มันก็เคยมีอยู่ถ้าช่วงเทศกาลจริงๆแล้วมีมีพวกเหมามาเหมาอะไรเงี้ยจ้ะแล้วเขามาเหมากระทันหันอะไรเงี้ยเราก็เลยเติมของ
เออ ก็เราทำด้วยไง เออ เออมีแบบ มันต้องมีเหตุการณ์ที่บางทีพี่แบบฉุกละหุกแบบเฮ้ยมันทำไม่ทันเฮ้ยอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีจ้ะทำทันคนมันเยอะ
อ๋อ
แล้วเร็วด้วยทำเร็วไม่ต้องรอนานร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไม่ค่อยรอนาน
อ่า ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ confirm นะฮะว่าไม่รอนานจริงๆครับมาถึงปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บลวกใส่เลยเพราะแกไม่ได้ทำคนเดียวเมนูนอกจากก๋วยเตี๋ยว
ไม่รอนาน จ้ะ
น้ำ สั่งได้เหมือนกัน เมนูมีอะไรบ้างครับก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นละ
ม
เรารู้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด
ี
มีเส้นอะไรบ้างพี่
มีหมี่เล็กใหญ่บะหมี่วุ้นเส้นมาม่าค่ะ
เออ เส้นใหญ่
จ้ะ
ได้หมด
ได้หมด
เละแห้งน้ำ
ได้
ได้หมด ลูกชิ้นเนี่ยเป็นเออผมเห็นบอกว่าลูกชิ้นนี่ก็ไม่ธรรมดาด้วยเหมือนกัน
อืม
ลูกชิ้นนี่เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นทำมือ
อืมจ้ะ
สั่งสั่งที่ไหนพี่
สั่งของที่ร้านเฮียเขาเฮียที่รู้จักกันมาเป็นลูกค้าประจำ
อ๋อสั่งมาเยอะไหม
ก็เยอะอยู่สิบกว่าโลสิบขึ้นน่ะ
อ๋อเพราะว่าลูกลูกลูกชิ้นที่ผมมานั่งกินคือถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเราจะเราจะเราจะสังเกตได้ว่า มันมีแป้งนะแต่นี่คือเหมือนแกไม่ใส่แป้ง
อืม จ้ะแต่แป้งน้อยอ่ะอืมจ้ะ
ใส่แป้งน้อยแล้วมันกรอบกรอบไม่ได้กรอบที่สารนะฮะกรอบที่ตัวของของลูกชิ้นเองด้วย ลูกชิ้นก็แล้วเนื้อก็แล้วเนื้อนี่ผมอยากรู้พี่ไปเอามาจากไหน
เนื้อสั่งของแขกแหละของแขกเจ้าประจำในบุรีรัมย์นี่แหละจ้ะมีทั้งร้าน
เออ แล้วใช้เวลาตุ๋นนานไหมพี่กว่าจะได้
ก็สามถึงสี่ชั่วโมงแหละจ้ะตุ๋นน่ะ
มันก็แสดงว่าต้องต้องต้มเอ้ยไม่ใช่ต้องตุ๋นทิ้งไว้
อืม
ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลย
จ้ะจ้ะแล้วตอนเช้าก็เอามาหั่นอีกทีแล้วก็ใส่หม้อตุ๋นใส่เครื่องไปอีก
เออ อ๋ออันนี้เป็นตุ๋นที่ที่บ้านอยู่ที่ร้านพี่
จ้ะที่ที่บ้านตัวเองจ้ะ
ก็ถือว่า พอเสร็จก็ยกมาโอ้ไม่ธรรมดานะฮะแล้ววันนี้มีเมนูอะไรมานำเหนอผมบ้าง
ก็มีเป็นพวกเกาเหลาเกาเหลาเนื้อเปื่อยอร่อย
เกาเหลา เกาเหลาเนื้อเปื่อยอร่อย
อืมอืมอืม
พี่ อ่ะเริ่มละเริ่มละเริ่มละเกาเหลาเนื้อเปื่อยอร่อย
อืม
โอ้ยนี่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อที่ทำมาอ๋อ
เนื้อเนื้อที่เออราชตุ๋นอ่ะเออตุ๋นนั่นแหละจ้ะ
อ๋อ วันนี้ก็มีอย่างตามละเกาเหลาเนื้อนะฮะเกาเหลาตุ๋น บ้าพูดแล้วเริ่มหิวฮะสิบเอ็ดโมงละ
อืม จ้ะ
ผมไปนั่งหลังร้านดูดูวิธีทำได้ไหมเดี๋ยวเราไปตามดูครับว่าเขาทำยังไงอร่อยแบบไหนน้ำซุปยังไงไปขโมยสูตรหลังร้านกันนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมากับ
กิน ได้ได้
Amazing บุรีรัมย์นะครับไปพี่ไป ครับเข้าสู่เบรกที่สามของรายการ Amazing บุรีรัมย์ครับรู้สึกว่าคนลวกก๋วยเตี๋ยวเราจะรีบร้อนเลยการลวกบ้าง เดี๋ยวก่อนพี่อย่าเพิ่งเดี๋ยววางตะกร้อก่อน
อืม
โอ้โหจะรีบไปไหนเนี่ยสวัสดีครับ
ครับ
ไม่ทักไม่ทายกันเลย
แต่แต่
วันนี้มาทำอะไรให้ผมกินพี่
ทำกะเหลาครับ
เกาเหลาเกาเหลาเนื้อเหรอ
เกาเหลาเนื้อสดเนื้อเปื่อยลูกชิ้นครับ
อืม อ่ะมาวันนี้ผมเป็นลูกมือให้นะ
ได้ครับ
มามาดูดีกว่าครับว่าทำอะไร ไปนู่นแล้วฮะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนที่เขามานั่งทานดีกว่าว่าเขาติดใจอะไรกันกับ รสชาติ ของก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้มา ดูพี่คนนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับรบกวนนิดหนึ่งได้ไหมพี่ นิดหนึ่งพี่ นั่งเลยฮะนั่งเลย
อืม
พี่ชื่ออะไรครับ
วัชระครับ
พี่วัชระพี่วัชระมากินที่นี่บ่อยปะ
มาบ่อยครับ
มาบ่อยเลยเหรอพี่ติดใจอะไรกับรสชาติของก๋วยเตี๋ยวที่นี่
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านเก่าแก่ของบุรีรัมย์
อ๋อเขาให้
ถ้าถ้าเกิดบุรีรัมย์ต้องรู้จักร้านนี้ ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ร้านนี้เลยร้านโรงหนัง
หน้าโรงหนังเก่า
นี่
ก๋วยเตี๋ยวพรสวรรค์
ก๋วยฮะเขาชื่อก๋วยเตี๋ยวพรสวรรค์เหรอ
อืมพรสวรรค์แล้วมีกาแฟด้วยกาแฟโบราณก็อร่อย
แต่ อ๋อ
เขาชง
อีกอย่างผมอยากรู้คือเขาเขาเขาไม่ยอมบอกว่าอร่อยยังไงเขาให้มาถามลูกค้าเอาเอง
นะครับ
อร่อยยังไงพี่รสชาติ
เนื้อนุ่มเส้นนุ่ม
อืม
ครับ
น้ำน้ำ
น้ำซุปหอม
หอม
ไม่ต้องปรุงก็กินได้เลย
คือติดจมูกเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะ พี่มากินวันหนึ่งกี่รอบ
วันละรอบ
วันละรอบ
เสาร์อาทิตย์เอง
มาช่วงมาช่วงไหน
ก็ช่วงห้าโมง
ช่วงห้าโมง
ครับ
พี่แสดงว่าพี่ก็เป็นคนแถวนี้ด้วยเหมือนกัน ก็แสดงว่าโอ้แสดงว่าพี่ถ้าพูดถึงว่ากินนานก็แสดงว่ากินมาตั้งตั้งแต่ตั้งแต่หนุ่มๆเลยดิ
ครับตั้งแต่วัยรุ่น
ตั้งแต่วัยรุ่นเลยตั้งแต่มีโรงหนังเนี่ยด้วยเหมือนกัน
ครับ กินเสร็จแล้วก็เข้าดูหนัง
ไอ้ยาไม่ธรรมดาจริง
นี่โรงหนังลือไปแล้วนะ
โอ้ส่วนมากเวลามามากี่คนพี่มากินคนเดียว
จะมากับลูก
มากับลูก
ตอนนี้ลูกเรียนอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อก็เลยไม่ได้มา
ครับ
ผมเห็นแล้วแบบไม่อยากชอบ <laughs> ขอบคุณพี่มากครับ
สวัสดีครับ
ไปต่อที่โต๊ะนู้นเห็นอีกแล้ว ตามมาตามมา ป้าอ่าคุณลุงชื่ออะไรครับ
ลุงสุบิน
สุบิน คุณป้าชื่อ
โสม สุขเกษม
พี่สมสุกเกษม คุณลุงสุบินกับคุณป้าสุกเกษมมานั่งทานก๋วยเตี๋ยวบ่อยไหม
บ่อยจ้ะ
มาประจำครับ
มาจำเลยเหรอ
จำ
ร้านนี้
ร้านประจำเลยติดใจอะไรกับรสชาติของความอร่อย
รสชาติมันอร่อยดีครับ
มันอร่อยดี
อร่อย
ชอบชอบอะไรชอบชอบอะไรพี่
ชอบเส้น
เส้นเส้นหมี่
เส้นหมี่เนื้อเปื่อย
วันนี้กินเส้นหมี่น้ำซุปเป็นไง
ซุปก็อร่อยดี
น้ำซุปอร่อยดีอ๋อ
ครับ ผมมากินประจำ
มากินประจำกินมานานแล้วด้วย
มาแล้วหลายปีแล้ว
มามาวันหนึ่งกี่รอบ
ผม
โอ้ย
หรือว่า
มานานๆมา
อ๋อนานๆมาแต่ว่าเวลา
นานๆมาที
บางที
มาทีก็มากินร้านนี้
มีครับมากินร้านนี้มาธุระก็มา
อ๋อ อ๋อความพิเศษที่มันทำให้ ลุงกับป้าติดใจคืออะไร
มันก็รสอร่อยดี
รสอร่อยดี
ชาติ
รสชาติดีครับผมก็มากินประจำ
แล้วป้าล่ะป้าล่ะ
เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันอย่าบอกนะว่าป้ากับลุงมาพบรักกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะอ๋อ แหมอ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับนึกว่าจะได้เจอคนมาพบรักกัน
มาแต่ ครับครับ ที่
เดินไปเดินมาสัมภาษณ์คนที่มานั่งทานแล้วก็ได้รู้นะฮะว่าร้านนี้มีมีความอร่อยสุดยอดยังไงทราบละทีนี้อยากทราบกับตัวเองละเต็มโต๊ะแล้วครับตอนนี้เลิศเลยมีอะไรบ้างเนี่ยพี่
อ๋อ ไหนอ่ะนี่เป็นเกาเหลา
เจ้าของร้านต้องดูก่อน
นี่เป็นเกาเหลานี่เส้นเส้นเล็กใช่ไหม
อันนี้ เส้นเล็กเส้นหมี่
เส้นเล็กเส้นหมี่แล้วอันนี้เป็น
เส้น อ่าฮะ
อ่ะบะหมี่ต้มยำต้มยำหมูบะหมี่ต้มยำหมู
โอ้นี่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 ที่บอกว่าเป็นเมนูเมนูที่เพิ่งมา
จ้ะเพิ่งมา
ไม่นานนี่เองเพิ่งมา โหยละละลานละลานตามากเรียกอะละลานไม่ได้อะละลานดูจะเป็นเสี่ยวเลยกัน
อืม อืม
ละลานตามาก
อืม
ผมชิมเลยแล้วกันไม่รอช้าละ
จ้ะ อืม
นี่ฮะใกล้ๆมือดิ เขาบอกว่าร้านนี้ไม่ปรุงก็อร่อยที่ลูกค้าบอกนะฮะแล้วก็น้ำซุปเนี่ย
อืม
หอม คือการกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะฮะถ้าจะกินให้โดนจริงๆหรือให้ชอบจริงๆเนี่ย เอาแบบให้มันได้ feel บรรยากาศเลยนะ หอมจริงหอมจริง โอ้ มากี่ทีกี่ทีก็ก็ใช่อ่ะ
อืมยกเลยเนาะเธอ
ยกเลยยกเลยพี่ คือน้ำซุปที่เนี่ยขอบอกนะฮะมันมีรสชาติที่แบบว่า เข้มข้น เป็นน้ำซุปเนื้อ
อืม
น้ำซุปเนื้อเลยไม่ใช่กระดูกนะ
จ้ะ
คือที่อื่นถ้าเราไปกินน้ำซุปอะคือน้ำซุปกระดูกแหละอะแล้วก็ มันไม่เหมือนน้ำซุปแกงนะพี่มันเป็นน้ำซุปเนื้อเลยนะ น้ำซุปเนื้อจริงครับ ใครเจอท่ายกซดทีไรก็ขำตลอด คือน้ำซุปที่เนี่ยขอบอกว่า คือถ้าเราไปกินที่อื่นเนี่ยจะเป็นน้ำซุปกระดูก แต่ที่เนี่ยจะใช้เป็นน้ำซุปเนื้อ
จ้ะ
จะไม่ใช่กระดูกนะเป็นเนื้อจริงๆเนื้อเนื้อที่ได้จากเนื้อตุ๋นนี่แหละ
จ้ะ
นะครับมันก็เลยเข้มข้นได้รสชาติของเนื้อความหอมของสมุนไพร รสชาติของเนื้อด้วยอันนี้ไม่ปรุงนะ น้ำซุปไปละ เนื้อที่เขาบอกอร่อยนักอร่อยนะตุ๋นจนได้ที่เลย นี่เนื้อเปื่อย อืม ไม่ผิดหวังครับไม่ต้องเคี้ยวเลย กลืนลงคอได้เลย หอมครับหอม เส้นเนี่ย ไม่ใช่เส้นธรรมดานะครับ อืมเพราะมันคือเส้นหมี่ อืม อืม เส้นนี้เป็นเส้นอย่างดีไหมพี่
อืมก็เป็น
เส้นนี้ต้องสั่ง
ต้องสั่งเขา
สั่งตลาดให้ทำมา
จ้ะจ้ะ
เนี่ยครับ ก๋วยเตี๋ยวไปละ หมู <laughs> อันนี้เป็นเมนูใหม่ที่พี่เขาบอกมา วางไปก่อน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ต้องคนไหมพี่
คนก็ได้จ้ะไม่คนก็ได้
งั้นผมไม่คน
อืม
อืม
อันนี้เผ็ดนะ
ไม่เกี่ยง โอ้โห หวานเปรี้ยว กลมกล่อม
อืม
เข้มข้นได้รสชาติของต้มยำจริงฮะคือคนชอบต้มยำอ่ะ บะหมี่ต้มยำอร่อยขอบอก อร่อยมาก นี่เมนูด้วยแล้วก็นี่ฮะ ที่บอกว่าอยู่มาคู่กันเลย มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ต้องมีร้านกาแฟ
ค่ะ
มีกาแฟก็ต้องมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ค่ะ
ถ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อปิดกาแฟก็ปิด
<chuckles>
นี่ครับมีอะไรบ้างพี่เนี่ยมีชาเย็น
มีชาเย็น
มี
กาแฟโอเลี้ยง
กาแฟ โอเลี้ยง
ชาดำเย็น
ชามันเย็นอันนี้คือหลักๆเลย
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดว่าคุณมาเนี่ยสั่งคู่กันอร่อยคู่อร่อยคูณสองจริงๆนะฮะ
ค่ะ
และนี่คือเรียกว่าอร่อยมากอ่ะถ้าเกิดลูกค้าที่แบบว่าไม่รู้จักอยากมาชิมอยากมานั่งทานเงี้ยพี่มายังไงเนี่ย
ก็
ขับรถมา
ขับรถมา <chuckles>
นั่นไงว่าแล้วเชียว เดินทางมาในเส้นไหนบ้างเออเส้นไหนบ้าง
เดินทางมา
สมมุติว่ามาทางบพ
ถาม อืมก็ตรงมา
มาทางหลังสถานีรถไฟ
จากตรงมามันอยู่ถนนเส้นนิวาสถามเขา
ก็ตรงมา ครับ
เขาก็รู้จักเยอะอยู่ถ้าถามบอกว่าโรงหนังเก่าก๋วยเตี๋ยวโรงหนังเก่า
เขารู้จักก็ โรงหนังเก่า ก็คือขี่ตรงมาอย่างเดียวเลยไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องอะไรเลยนะฮะขี่ตรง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 มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บถึงปุ๊บโรงหนังเก่าถ้าเกิดมองหาโรงหนังเก่าไม่เจอมองหาพื้นที่โล่งๆไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ จ้ะแล้ว
เพราะโรงหนังเก่าตอนนี้โดนทุบไปแล้ว
ใช่แต่เขาจะมีชื่อร้านอยู่ร้าน
นะฮะ อ่า
พรสวรรค์
ร้านชื่อร้านพรสวรรค์นะฮะ
กาแฟพรสวรรค์จ้ะร้านกาแฟพรสวรรค์
อ่านะฮะหรือว่าถ้าคุณหาไม่เจอถนนเรืองสุขจะมีซอยอยู่ข้างๆ
อืม ค่ะ
แต่จะมองหาป้ายยากหน่อยนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
นะฮะก็มาได้เส้นหนึ่งละอีกเส้นหนึ่งถ้าเกิดว่ามาทาง ฝั่ง เขาเรียกอะไรอะฝั่งฝั่งทางสตึก ก็ขับตรงเข้ามา
ค่ะ
นะครับ ขับตรงเข้ามาทางไหนครับพี่ ขับตรงเข้ามาทางเส้นโรงโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชน
ใช่
ข้ามทางรถไฟมา
ค่ะ
เลี้ยวขวา
จ้ะ
แล้วก็ตรงยาวมาด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็จะเห็นร้านอยู่ซ้ายมือนี่เอง
ค่ะ
นะครับหาไม่ยากหาไม่ยากด้วยเหมือนกันนะฮะมา โปรโมทหน่อยไหม ฝากฝากฝากอะไรถึงคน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 ที่เขาอยากมากินหน่อย
ฝากให้ลองมาแวะชิมดูค่ะ
อ่านะฮะแล้วจะรู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะนี่นะครับและนี่ก็คือความอร่อยของร้าน
ก็จะ ค่ะ ค่ะอืม
พรสวรรค์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ค่ะ
หรือถ้าเรารู้จักกันคือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อโรงหนังเก่านั่นเองนะฮะก็ลองมาแวะชิมกันได้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมขอบคุณพี่มากนะฮะสวัสดีครับนะครับ
ค่ะ คุณสวัสดีค่ะ
เส้นหนังเส้นนึง ไม่เอาแล้ววันนี้ผมผู้รู้ครับกับรายการ Amazing ครับแล้วก็พี่ต้องไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ